คุยกับกูทุกวัน หยอดคำหวานๆกูตลอด จนกูคิดว่ามึงกับกูมีกันแค่สองคน แต่ส้นตีนแตกค่ะไอ้เหี้ย คนที่สี่ที่ห้าที่หกก็มี กลายเป็นกูที่สำคัญตัวผิดไป เออสมน้ำหน้าตัวเอง พอกูจับได้ที่หลังไอ้เหี้ยเจ็บสิคะ ไม่มีหมาตัวไหนไม่เจ็บหรอกไอ้เหี้ยพูดหยอดคำหวานกันทุกวัน แต่ไอ้เหี้ยมันไม่ได้มีแค่เราคนเดียว แต่ก็ไม่เป็นไร เวลาผ่านไปกูก็ทำใจได้เหมือนเดิม คนเหี้ยๆแม่งไม่ต้องใช้ตีนเขี่ย เดี๋ยวแม่งก็ขึ้นมาจากรูเอง ถ้าจะคิดนอกใจก็ไม่ต้องกลับมา เพราะกูไม่มีคิวให้พวกสันดานหมามาต่ออีกรอบ ไอ้สัตว์ตบ พูดถึงพวกที่ชอบดูถูก ดูถูกอย่างนั้น ดูถูกกูอย่างนี้ อีเหี้ย กูเป็น พี อาร์ ไม่ได้เป็นกะหรี่ ว่ากูนี่ไม่ได้ดูตัวเองเลย ทำงานกลางคืนจริงค่ะ ชงเหล้าแต่ไม่ได้นั่งเอากัน แล้วเวลามึงอ่ะอีเหี้ยเอากันทั้งวันทั้งคืนกูไม่เห็นมาพูดเลย ก็ไม่ได้ว่ามึงล่านนะ แต่รู้สึกว่าหีมึงถูกใช้งานมากกว่า Google เท่านั้นเอง กูอ่ะไม่สวยเท่ามึงหรอก แล้วก็ไม่ดอกเท่ามึงด้วย ทำงานแบบกูอ่ะไม่เปลืองตัว แต่ถ้านัวแบบมึงอ่ะเปลืองตังค์จ้า บ๊ายบาย เคยเป็นปะมาทำงานอ่ะเหมือนมาหาเรื่อง เรื่องนี่เข้าสมองกูอยู่ทุกวัน หาเรื่องกูอยู่นั่นแหละ เดินผ่านนี่สายตานี่จิกยิ่งกว่าไก่อีก ทำไมคะ สันนิบาตกินตามึงเหรอ จ้องกูอยู่นั่นแหละ อย่างก็กูเป็นลูกเมียน้อย เห็นเสือหมอบอ่ะอย่าคิดว่าเสือกลัว เห็นกูถ่อมตัว อย่าคิดว่ากูไม่กล้า รู้ค่ะว่ามึงอ่ะรุ่นใหญ่ แต่ก็หัดระวังรุ่นใหม่อย่างกูไว้บ้าง ไม่ต้องสร้างกลุ่มให้ยุ่งยาก ไม่พอใจมึงก็เดินออกมาถามออกมาเคลียร์ให้มันจบ ไม่ต้องไปนินทาลับหลัง อีสันดาน นินทาคนอื่นเนี่ยเป็นงานที่ไม่ได้ทำ เป็นงานที่ไม่ได้ตังค์ แต่แม่งนินทากันชิบหาย นินทากันเอาโลกไอ้สัตว์ ห้ามไม่ให้นินทานี่เหมือนไล่ฆ่าไปตายอ่ะ อย่ามาทำซ่า เหรียญห้าหรือจะสู้แบงค์พัน